นี่กำลังเดินทางนะครับนะ เพื่อไปตามหาสิ่งนี้นะครับ หน้าตาม รอบๆบริเวณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับของชาวบ้าน สวยงามมากนะครับ นี่คือหนทางนะครับที่กำลังเดินทางไปนะครับ ก็บ่ยากบ่ง่ายถ้าฝนตกก็ สิเละแหน่จักหน่อยๆนะครับ โอ้ สุดยอดเลย นั่น เป้าหมายนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เยอะแยะเลยครับ เบิ่งสภาพหนทางนะครับถ้าฝนตกนี่มาบ่ได้แน่นอนครับ เละ ก็น่าจะลำบากอยู่บ้างนะครับ แม่นง่ายนะครับนะ นี่ นั่นคือป่าผือนะครับนะ แล้วก็ป่าผักตบ นี่ ก็จะเป็นท่าเรือ ปลายัง เออสี่ห้าตัวก็ได้การละ ลุงพลบนลงมาบ่ บ่ นู่น พี่พจน์นะครับนะ นี่คือเป้าหมายนะครับ นี่ป่าผือโอ้ยครับ เป็น รวมแล้วก็ ผมมันเป็นร้อยร้อยไร่ครับป่าผือเฉพาะป่าผือนะครับนะ ตรงนี้ตะกี้มันเป็นถนนลงไปรถยนต์ไปจอดได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ น้ำขึ้นนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับน้ำนี้ ป่าผักกระเฉดนะครับแม่นไผ่อยากได้ผักกระเฉดก็มาเก็บเอาครับ เพื่อนบนในห่วงนะครับ อืม พี่ป้อก็กลับแล้วครับหลังจากมายามมองนะครับ ได้อาหารกลับไปแล้วนะครับใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้นะเพราะว่าที่นาเพิ่นใกล้
สองร้อย พอใส่อีกซาวก็ฮอดสองร้อย
สองร้อยมัดบ่
อืมสองร้อยกรัม
สองร้อยกรัม พือ
ยี่สิบมัด
นะครับ นำส่งนะครับ อืมครับพือนะครับ จากหนองฮากนะครับนี่
อ๋อต้องวุ่นวายเลยของคอย
โอ้ยไปเสียบใส่เอ็นตักน้ำใส่ขวดแล้วก็เสียบใส่รถ สองร้อยกรัมกรัมละห้าบาท พนักงานขนของเราแข็งแรงนะครับ หนุ่มเพชรมณิ
คนขับ
ต้องอาศัยหนุ่มสกัน เพราะเราเอวไม่ดีนะครับ โอ้
แล้วก็ติดตามการท่อว่าบอก
แมน กำลังบรรทุกนะครับ ตอนนี้เราก็ มุ่งหน้าไปส่งผือนะครับ ผือนี่ เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ชอบอยู่ในน้ำนะครับนะ ก็ไปทำ เสื่อนะครับทำเสื่อทำศาสตร์เนี่ยครับ ทางภาคอีสานก็ว่าไปตำศาสตร์นะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางไปนะครับ มุ่งหน้าไปสถานที่ที่เราจะไปส่งนะครับ เราก็จะไม่ลืมเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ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 นะครับ เลี้ยวเติมน้ำมันก่อนนะ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จเราก็จะเดินทางไปทันทีนะครับอย่างเป้าหมาย ส่วนจะเป็นที่ใดนั้นก็เดี๋ยวรอ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับนะ ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ ผมก็ ขับรถมาใกล้จะถึงใกล้จะถึงแล้วนะครับประมาณสองกิโลนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่สะดวกที่สุดนะครับคอนกรีตนะครับ อ่าถนนคอนกรีตเราจะไม่เข้านะครับเราจะเข้าถนนที่ลำบาก เราก็สต็อปไฟซะก่อนนะครับเพื่อมารยาทในการขับขี่รถยนต์ เดี๋ยวเขาจะตำดากเอา อืม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับดีหน่อย นี่ อ่า พอถึงทางแยกนะครับเราก็จะเลี้ยวซ้าย ก่อนยี่สิบเมตรนะครับเราก็จะต็อปไฟเลี้ยวอีกนะครับเพื่อมารยาทในการขับขี่ เดี๋ยวเขาจะตำดากเอา เราก็จะงวกซ้ายงวกขวาแล้วเราก็จะขับรถไปเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าเนี่ยครับเส้นทางที่เราจะไปส่งนะครับ จะว่าลำบากก็ไม่ลำบากนะครับก็ดีกว่าเก่าเยอะอยู่ครับ ฝนก็ไม่ตกช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปนะครับ ทางก็ บางที่ก็ดีบางที่ก็ไม่ดีนะครับท่านสังเกตดูหน้ารถนะครับ เหมือนเราขี่เรือเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าทางเส้นนั้น ดีๆทำไมผม ไม่ขับไปนะครับเพราะผมคนไม่ดีครับ ผมก็เลยไม่ขับไปพี่น้องเอ้ยผีบ้า มันมีรถสวนมาอยู่ครับทางมันแคบนะครับนะตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่เส้น ไปได้คันเดียวนะครับต้องหามุมแอบได้นะครับ มุมแอบก็มีน้อยนะครับต้องถอยหลังหลีกนะครับ ดูดูดูครับเออ นะครับไปจะเป็นที่ไหนนั้น คอยติดตามนะครับ อุ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้โหมันเหลือเกินอึ๊บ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 โอ้โหสุดยอดนี่หลังจากที่เราขับมาได้ระยะหนึ่ง ถึงทางเลี้ยวอีกแล้วครับเราก็จะ stop ไฟเลี้ยวนะครับ ตามมารยาท ของการขับขี่นะครับ แต่ไฟไม่ยอม stop นะครับ นี่นะครับ ใกล้จะถึงที่ส่งของเราแล้วนะครับ โอ้สวนมัน ของพี่รัตนะนี่ พี่รัตนี่ฉลาดนะครับแกทำสวนมันอย่างเดียวนะครับ นี่ใกล้จะถึงทางเลี้ยวแล้วครับเราก็ stop ไฟนะครับ บอกเพื่อจะเลี้ยวนะครับ เราก็เลี้ยวแล้วนะครับ เราเลี้ยวแล้วนะครับ ก็เป็นที่นี่นี่เองนะครับ นี่บ้านสามหลังนะครับมาส่ง พี่เดือนนะครับ นี่เองนะครับ โอ้ดอกกำลังงามเลยครับ พี่น้อง พี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายอุ้ย โอ้น้ำลุงสีเป่งน้ำลงมาแล้ว สุดยอดเลยลุงสี น้ำก็มาจากภูเขานู่นนะครับนะ น่าพี่เดือนมาเปิดประตูแล้ว โอ้ดอกไม้สวยงามนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ อย่างมโหฬารเลยนะครับ ปึ๊บนะครับเราก็จะขวางไว้นี่ก่อนนะครับ นี่ถึงที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ